โอ้โฮ เอาอีกแล้ว <chuckles> ดูดิ หือ อืม ฝรั่งนี่เนาะ เสียงเพลงจากไหนล่ะเนี่ย <coughs> สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนจากประเทศอังกฤษ อืม มันเคย มัน อ้าว แซมยังไม่กลับบ้านเหรอเนี่ย เจ้าของร้านอินเดีย อืม ค่ำคืนนี้ก็เหมือนเดิม เลิกงานดึก พอดีเหมือน จะมีงาน Dance Festival มาจัดมั้ง เออ เห็น เห็นประเทศไทยพยายามจัด Dance Festival อะ ที่นายกเศรษฐาพยายาม เอ่อ โทษที โทษที ขอถอน ถอน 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 ที่ท่านนายก Twitter อะ อืม พยายามหา งานมา Festival เข้ามาน่ะ คือถ้า เออ หางาน Festival เข้ามาแล้วมัน มัน มันช่วย ผู้ค้ารายเล็กรายย่อย หรือว่าร้านอาหารริมทางน่ะหรือเปล่า อยู่เนี่ย มันจะมีงานประจำเขาเลย อืม เขาเรียก Dance Festival จัดมาเป็นร้อยๆปี นักเต้นจีนมาเยอะ คนจีนมาเยอะ คนจีนชอบมา ที่นายกพยายามให้ฟรีวีซ่านะ เออ เขาก็มาเนี่ย เพิ่ง มา มาเมื่อกี้อะ เพิ่งลงเครื่องมามั้ง มานั่งกินข้าวกัน คนจีนชอบกินผัดกะเพรา กิน เอ่อ ผัดผักบุ้ง ผัดกะเพรา ผัดผักบุ้ง ต้มยำกุ้งน้ำข้นอะ เออ แล้วก็แกง แกงเหลืองนะ ชอบ คนจีนชอบ เนี่ย มา มากินที่ร้าน เพิ่งเนี่ย ก็เลยอยากรู้ว่าที่ ที่พวกเขาพยายามเอา festival เข้าไปประเทศไทยน่ะ หลายๆอย่างน่ะ เขาไปจัดที่ไหนอะ แล้วมันช่วยคนตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่รอบๆเขต งานที่เขาพยายามจัดอีเวนต์หรือเปล่า เออ อยากรู้ ไม่ใช่เอาไปแล้วก็ ก็คือ เอาไปจัดใน ในเขาเรียกอะไรนะ ในฮอลล์เหรอ ในฮอลล์ ใน ในโดมใหญ่ๆ แล้วก็ คนที่ได้รับเหมางานกลับกลายเป็นพวกโรงแรมพวก อันเนี้ย มันไม่ได้ส่งเสริมกัน ให้ธุรกิจขนาดเล็ก เติบโตอะ แบบนั้นน่ะ มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เออ ถ้าคุณจะจัด festival เอาคนเข้ามา เอาเงินเข้ามาให้ เอาเงิน ไอ้ เอานักเที่ยว นักท่องเที่ยวเข้ามา แต่มาแล้วเขาไป ไปใช้บริการแต่ของโรงแรม แล้วคุณก็จ้างโรงแรมไปทำอาหารให้กินอ่ะ มันไม่ได้ประโยชน์หรอก เนี่ย อย่างประเทศอังกฤษเนี่ย ถ้าเขาจัด festival นะ festival อย่าง Dance Festival อ่ะเขาเรียกเต้นลีลาศมั้ง สิบวันสิบคืนนะ คนไทยคนจีนคนญี่ปุ่นคนไต้หวันคน ยุโรปคนอเมริกาคนอะไรมาเยอะแยะ เขาจะสร้างงานคือ เอ่อ สร้างรายได้จากการห้องพักโรงแรม เออเมืองเนี้ยเขาจะมีห้องพักโรงแรมให้คนมาพัก อาหารก็ต้องไปหาอาหารกินตามถนนถนนเอาไม่ ไม่มีไอ้เนี่ยยกเว้นว่าคือ เอ่อพอจะจบงานก็จะมี เขาเรียก gala dinner มั้งวันสุดท้ายแค่นั้น เออแต่อยากรู้ว่าเห็นเห็นรัฐบาล นายกทวิตเตอร์พยายามทำแล้วก็ โหมประโคมอ่ะ มันได้ มันลงไปถึงไอ้ชาวบ้านชาวช่องเขาหรือเปล่า อืมคนตัวเล็กตัวน้อยน่ะ ชาวบ้านและตลาดริมถนไอ้ร้านอาหารริมถนน ที่ว่าเป็น local local อ่ะ โอเคร้านเจ๊ไฝแกเป็น อาจจะเป็นร้านติด ติดระดับมิชลินไปแล้วอืม เออมันเป็น iconic จริงนะเพื่อนจากอังกฤษหลายคนไปเนี่ย ไปกินร้านเจ๊ไฝแล้วก็ถ่ายรูป เออมันต้องไปไปกินนั่นแล้วก็ไปถ่ายรูป เพื่อจะให้รู้ว่า ฉันมาถึงประเทศไทยแล้วนะฉันมากินร้านอาหารนี้แล้วนะ อ่ามันเป็น ตรงที่ต้องมาเช็คอินน่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Asian Spot On เออ เออเออที่ร้านที่ร้านก็ได้อยู่ที่ร้านก็ได้อยู่ เขาเรียกว่า Stop Pit for Asian อืม ถ้ามาเมืองเนี้ยต้องมากินร้านนี้เพราะว่าคนเอเชีย เอเชียต้องมามาชิมร้านเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย คือมาแล้วเขาก็จะเปิด เปิดแอปเขานะคนจีนนะ เขาจะมีเว็บไซต์ไม่รู้ไม่เคยถาม แล้วก็ชี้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 รูปว่าเนี่ยฉันจะเอารูปเนี่ย เวลา เพื่อนเพื่อนคนมากินก่อนหน้านี้สั่งแล้วก็ถ่ายรูปลงเหมือนเป็นไอ้ เขาเรียก เป็นโซเชียลเขามั้ง เออเพราะว่าเราอ่านภาษาจีนไม่ได้ แล้วเราก็แล้วเขาก็ชี้ชี้ชี้ให้เด็กฝรั่ง เออจ้างเด็กซีเรียเด็กฝรั่ง มาทำงานด้วย อ่ามันเห็นรูปมันก็จำหน้าตาอาหารได้มันก็ มันก็เขียนลงเมนู ส่งเข้าในครัว เออเรามีหน้าที่ผัด เออทุกวันนี้ง่ายนะ มี มี มีคนจีนทำ ทำเป็น เป็น list list เมนูไว้ให้เลยว่าอาหารไทยตัวไหนอร่อยร้านเนี้ยนะ เออ เป็นใน Google อ่ะ มันจะขึ้นให้ stop stop please for Asian spot อืม ใครอยากเหมือนประมาณว่าคนเอเชียที่มาเมืองเนี้ยต้องมาเมืองเนี้ย ทั่วโลก มา มาจากฮ่องกงเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวัน เออ ฮ่องกงเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันมาเลเซีย คนเอเชียมาเยอะ ด่ามั่งชมมั่งก็ เออ รับไปแต่ แต่ส่วนมากนี่ชอบ ชอบคนด่านะ ลูกค้ามาด่า จะได้แก้ไขปรับปรุงถูก เออ คนชมก็ อวยๆไป ปล่อยเขาอวยไป <laughs> ใครมาชมเนี่ยก็ปล่อยเขาอวยไป แต่คนด่านี่ชอบนะ เออ เออ แล้ว เออ เอ้า ลืมไปเลย ตั้งหัวข้อจะพูดถึงท่านทักษิณ เดี๋ยว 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 ข้ามถนนก่อน ข้าม ข้ามถนนก่อน เออ ดีใจกับ ดีใจกับ เอ่อ พี่จักรภพด้วย เออ ไม่ค่อยรู้จักแกหรอก แต่ว่า แกได้กลับบ้านก็ดีแล้ว อืม จักรภพเพ็ญแขนะ มันไม่ควรมีใครถูกดำเนินคดี เพราะว่าการเมืองหรอก หรือว่าไอ้หนึ่งหนึ่งสองด้วยอะ เด็กๆที่ติดคุกติดเคิกอยู่อะ ปล่อยเขามาซะ ถ้าไม่ชอบเขาก็ไล่เขาออกจากนอกประเทศ เออ ไม่ชอบเขาก็ ก็เนรเทศเขาออกมา อย่าเอาเขาไปขังคุก เขาไม่ได้ไปฆ่าคนตายครับ ไปทำมาอย่างกับเขาเป็นฆาตกรอ่ะ เขาไปฆ่าคนตายไง นะ ถ้าไม่ชอบเขาอ่ะ อานนท์ อานนท์อ่ะ ปล่อยเขาออกมา เออ ถ้าไม่ชอบครอบครัวเขาก็เนรเทศเขาออกมา กล้าไหม กล้าเนรเทศไหม แค่นั้นแหละ อืม อย่าไปจับเขาขังมั่วๆซั่วๆ ทุกวันนี้สิทธิมนุษยชนอะ มนุษยชน เออ มนุษยชนอะ ต่างชาติต่างประเทศเขาดูเขามองคุณอยู่อะ อย่าคิดว่าเขาไม่รู้ อย่าคิดว่าเขาไม่มอง ไอ้พวกอัยการที่หลับหูหลับตามั่วๆนะ ปล่อยเขาออกมา ไล่เขาออกมา เออ ถ้าไม่ชอบเขา ไล่เขาออกมา อ้าว ถึงบ้านแล้วดีกว่า เดี๋ยวเมียด่า พูดเยอะไม่ได้ แค่นี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่